ำอยู่นี่ครึ่งชั่วโมง
สร้างสร้างสงาบสะเงยไป
ตีไปสักครึ่งชั่วโมงป๊าดโธ่ ยอดเลย
คนต้องเป็นสามทีเปลี่ยนกัน
อืม
ของเขาย่องแย่งย่องแย่งย่องท่านได้เลยเพราะอันแดแล้ววะ ย่องแยงย่องแยงอยู่หั่น
อืม เอาข่อยบ่ได้ขาตั้งขึ้น
อ้าวเอาแม่ขึ้นไปบนเอา
อ่ะลง เอาบักนี้ก็มาซ้ำซออีหยังลูกหมาแมวนี่ก็ได้โอ้หมานี่ก็ได้ ต่อไปก็ขั้นตอนการปั้นนะฮะ ปั้นข้าวเขียบนะฮะ อย่างเมื่อยเลย หูอื้อเลย บ่ได้ว่างเฮ็ดแล้วปั้นข้าวเขียบมันมาแล้ว บ่ละ บ่แม่นแค่ติ๊กเดียวเด้สองติ๊กพุ่น
เอามาก็ชิมาพี่
บ่นัดก่อนเว้ย
โอ้ยมาจะที่ไปเอาไปให้เขา
เฮ็ดหยังบัดนี้
ไปเฮ็ดให้เขาโลด
หลายคนละ
เขามาเฮ็ดผม
หลายคนแล้ว
ไป
เฮ็ดหยังก็เฮ็ด ค่อยเฮ็ดไป
ไปเฮ็ดโลด เดี๋ยวแม่มึงไล่ละ
เขามีเวลามือนี้มืออื่นเขาก็ที่เขาเคียบ
เอามาเสริมสวย
ทำอะไร
เดี๋ยวมันป้ามาโลกเลขอีกน้อยนะ
ยอมบ่
คนแล้วเนี่ยห้าหกคนแล้วหกคนแล้ว
กะโหลกกะเลกน่ะ
โอ้ยมันคือยังต้องเป็นอย่างนี้บัด เดี๋ยวเฝ้ามันมาในในมือกันเลย
โอ้ยเก็บซองหน่อย
แม่เนี่ย อียอมมันเหมือนหากินน้ำห้วยนานานี่ปะ
จะฟังเลยเฮ็ด ของแม่
แล้วกำลังไปเอาไข่
บ่มี มันแปลไข่อยู่
บ่
ไข่มันบ่มี
โอ้ยมันจังไหนมึง
บ่มันใส่หม้อเบิดอะ
มึงจะ
มันหวดเบิดอะ
มึงจะเฮ็ดน้อยปะนี้จะเฮ็ดจิ๋วปะนี้
โอ้ยเจ้าบ่มักบ่ของเจ้า
เฮ็ดพอดีแน่สูนี่หันผัดไงนี่ผัดน้อย คันเฮ็ดเฮ็ดซ้ำนี่แหม
เออเดี๋ยวก็ครับบ่ทันได้ในบ่ทันได้ในมือ
มึงเอา
งามงาม
มึงจะข้าวไป
โอ้
เขาเฮ็ดหลายเขาบ่ปั้นไว้ปานนั้นดอก
แย่ ยายอ้อมมัน ทอไข่เป็ดไข่ไก่เจ้าล่อเจ้าที่วางลงโลดนี่มันบ่เสมอต้องล่อสิรู้จักว่า
อืม จังซี่จังซี่บ่
รอสักก่อน
น้อยใหญ่
จังซี่จังซี่บ่
รอสักก่อนให้มัน
ฮู้ว่า
อืม
ได้ที่แล้ว
น้อยใหญ่
เออ
ค่อยวางลง
อ๋อจังซี่บ่
อีเหมียวมันยังเฮ็ดได้เลย
<laughs> ปลาเฮา อืม
อีเหมียวมันเฮ็ดอีเหมียวมันเฮ็ดใจเลยอีเหมียวอ่ะ มันเป็นคนรออย่างเดียวเลย
โอ้ก็เป็นอันเม็ดคือกันเนาะ ขนาดว่า
ของแก้วยังมอง
ขนาดว่าของอันนั้น เราอั่นว่าเนียนแล้วนี่ยังมีเป็นเม็ดอยู่ของยายอั่น
อืม เดี๋ยวบอกมา
ของนายยอมสิบ่ขนาดแบบฮึ่มแม่นบ่
โอ้ยจำบ่ไหวเนาะ
อืม
เบ้ามาของยอม
มันจะบ่พงลึกบ่ไหวเนาะเมื่อย
ไปยังพ่อว่าอย่าเบ้ามาไว้ไง
โอ้ มันตำบ่อั่น เนียน บ่อันนั้น
ไปเที่ยวต่ำคักต่ำแง่ได้แต่นั้นเมื่อยสิตาย
เจ็บท้องน้อยเลยแหละ
มันจะเฝ้าหลายนี่ก็ได้สองพระเข่ามันก็มี
แม่น ใช่
แม่มันไรอันอี
ติ๊กนี้ค่ะ
แม่มันไรอันนั้นอีอีนางไปเช็ดผมพุ่น
ปั้น ทำเป็นแผ่น ๆ
หาอียอมให้ปั้นขาอียอมจังเบิดกับ
ทำอะไรนะ ทำสีบ่ ทำอะไรนะจะทำอะไรนี่
ทำสีผมบ่
มันให้ไล่ไง
ไฮไลต์
แต่ไร
ตัดตัด
กับตัด
ตัดผม
ประมาณสองชั่วโมงน่ะ
บ่สระให้นำ
เอ้า เฮ็ดไฮไลต์บ่สระเฮ็ดจั่งใด ก็เฮ็ดให้แล้วเบิดจนแล้วเบิดแต่
เออข้อยเค
เอ้า
ข้อยย้านเจ้าบ่สระนะข้อยย้านเจ้าตัดเลย
หรือว่าเจ้าสิให้ หรือว่าเจ้าสิให้ข้อยไฮไลต์ไฮไลต์แล้วเจ้าก็มาล้างเอาซี้บ่
แล้วก็เฮ็ดเลย
มันบ่แม่นติบ่ ก็เฮ็ดจนแล้ว
ตามใจสร้างเจ้าหลับตาวันที่หนูในเฟซ
บ่ บาง บางคนก็สิแบบไปล้างเองซี้นะ
บ่น้ำ มันมาฟ้าวไปให้เขาเสียบก่อน
ตื่นขึ้นมาตัดครึ่งหนึงเลยบอกอีหยังก็พันผู้แตกเลย ไม่ต้องพูดช่างรู้จักช่างทำให้ดิมันหนุ่มก็นอนหลับเลย
แล้วก็ไปตากนะครับ จากนั้นก็เอาไปกี่ แล้วก็กินได้ แต่ว่าตอนนี้ก็กินได้คือกัน